สวัสดีค่ะ ชาวข่าวสดมูเตลู อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัสมาแล้วนะคะสำหรับคำทำนายวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพของ สิบสอง นักษัตรปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล โดยไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะแต่ยกเว้นหากใครกำลังจะลงทุนศึกษาดีๆ เก้าสิบแปด วันค่อยลงทุนได้ค่ะ เรื่องการเงินจะมีการผ่าตัดศัลยกรรมหรือเสียเงินกับความสวยความงามแต่คุ้มค่าค่ะ เรื่องความรักรอคอยเวลานิดนึง คุณกำลังหึงหวง หรือคิดอะไรบางอย่างอยู่กับความรักของคุณ แต่ถ้าใครอยากมีลูกมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ค่ะ เรื่องสุขภาพระวังของมีคมบาดด้วยนะคะ เรื่องการงานครึ่งครึ่งกลางกลางคาราคาซัง คุณเกี่ยวข้องกับการพูดเจรจาต่อรองโบรกเกอร์ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เซลล์ในหน้าดีค่ะ แต่ช่วงนี้ตึงๆมากเลยนะคะ เรื่องการเงิน เข้าซ้ายจ่ายขวาชักหน้าไม่ถึงหลังระวังทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองห้ามให้ใครยืมเงินด้วย มีน้ำรั่วอะไรรั่วไหลต้องซ่อมแซมค่ะ หลังคารั่วหรือเปล่า ความรักรักสามเศร้าคาราคาซัง มีเสน่ห์กับเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม สุขภาพระบบทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้หัวใจปวดสะบักค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมแก้ไข ทำจากเสียให้เป็นดี ศัลยกรรมการตกแต่งเสื้อผ้าหน้าผม การซ่อมอะไรบางอย่างไปในทิศทางที่ดีนะคะ จะมีคนเก่า connection เก่าๆวนกลับมา เรื่องการเงิน คุณควบคุมค่าใช้จ่ายได้ แต่ก็ต้องเสียเงินการซ่อมรถซ่อมบ้านบางอย่างอยู่ดี เคลียร์นะคะ เสียเงินให้กับบริวารลูกน้องเยอะ เรื่องความรัก คุณข่มคู่มากจนเกินไป หรือมีเกณฑ์ได้เจอเจอคนเก่า connection เก่าๆวนกลับมาเพื่อนแนะนำค่ะ เคลียร์ใจเคลียร์กายดีๆค่ะ สุขภาพระวังของร้อนฟืนไฟค่ะ ช่วงนี้คุณกำลังมองหางานใหม่ๆ หรืองานเกี่ยวข้องกับความสวยงามความเซ็กซี่ สีเทาออนไลน์ หรือเกี่ยวข้องกับการบริการต่างๆ entertainment ทุกอย่างไปได้ดีนะคะ ขอให้คุณแต่งตัวสวยหล่อเข้าไว้ เซ็กซี่เข้าไว้ค่ะ เรื่องการเงินผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยด้วย จะได้โชคลาภหรือถูกหวยค่ะ มีเกณฑ์ซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ที่ดินรถอะไรบางอย่าง เรื่องความรักมันจูจีหวานแหววเดี๋ยวดีขึ้น สุขภาพกินอิ่มนอนหลับ ช่วงนี้สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ งานเซลล์ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์โบรกเกอร์นายหน้าเบื้องหลังและเบื้องหน้าไปในทิศทางที่ดีนะคะ ได้ The Sun ดีที่สุดใน เจ็ดสิบแปด ใบเลย การเงินมีการช่วยเหลือเกื้อกูลเงินกันดีนะคะ และทำงานอย่างเป็นทีมเป็นช้าๆ เพื่อนเก่าคนเก่า connection เก่าๆวนกลับมาเรื่องความรัก มีเกณฑ์ได้กลับมาเจอเจอคนเก่าๆแฟนเก่าที่คุณรอคอยก็ได้ หรือนี่คือ The Sun ดีเลยมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีระมัดระวังรักสามเศร้าคาราคาซังต้องเลือกคนใดคนหนึ่งค่ะ สุขภาพของร้อนฟืนไฟระบบทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้ การเงินก็ดีเบื้องหลังดีค่ะ เรื่องการงาน ช่วงนี้ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือมากๆเลยนะคะ การซื้อมาขายไปดีค่ะ งานบริการต่างๆ แต่ระมัดระวังอิทธิพลมืดด้วย การเงิน ช่วงนี้งานเกี่ยวข้องเงินที่ได้มาสีเทาๆ หรือเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นไนท์คลับบาร์คาเฟ่กลางคืนก็ดีค่ะ เรื่องความรักคุณต้องตัดสินใจนะคะ ถ้าใครมีคู่แล้วแล้วมาจีบคุณต้องตัดใจเพราะไม่งั้นคุณจะอกหักนะ ระวังรักซ้อนด้วย สุขภาพ ช่วงนี้นอนดึกนอนไม่ค่อยพอค่ะ เรื่องการงานคุณจะได้รับการโปรโมทหรือโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้มีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลืออย่างดีเลย และงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างถิ่นการเดินทางดีด้วย การเงินช่วงนี้ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ สบายสบายกระเป๋าเลยนะคะ ช่วงนี้จะมีการท่องเที่ยว ความรักแต่ความรักนี่สิเป็นรักที่เป็นไปไม่ได้ ขังใจกับความทรงจำเดิมๆคนเก่าๆ แต่คุณต้องตัดสินใจว่าจะเอาคนเก่าหรือคนใหม่ แต่ต้องเลือกที่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ สุขภาพช่วงนี้อะไรอาวรณ์ปวดหัวไมเกรนความดันไบโพล่าโรคซึมเศร้าค่ะ ช่วงนี้งานเกี่ยวข้องกับการดูแลทนุถนอมหรือบำรุงร่างกาย การทำให้สุขภาพแข็งแรงหรือเรื่องอาหารการกิน การเดินทางต่างๆ บริการดีค่ะ การเงินมีเกณฑ์ซ่อมรถซ่อมบ้านหรืออะไรรั่วไหลแตกหักต้องซ่อมนะคะ เรื่องความรักในนี้อยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทางคุณและทางเขา ใส่ใจผู้ใหญ่มากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นหน่อยนะคะ สุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดฟันด้วยค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนไปในทิศทางที่ดี คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น และเวลาที่คุณเดือดร้อนก็จะมีคนอื่นยื่นมือมาช่วยเหมือนกัน จะได้มีการทำบุญอะไรบางอย่าง การเงินไขว่คว้าหาเงินตลอด เพราะ สี่ห้า เดือนนี้รายจ่ายเยอะมากๆ มีความเครียดนะคะ แต่ก็มีคนช่วยแบบในนาทีสุดท้ายก็ยังดี ความรักมันจูจีหวานแหววพาไปทำบุญด้วยกันบ่อย อาจจะปวดใจบ้างทะเลาะกันบ่อย สุขภาพ ระบบทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้ปวดคอบ่าไหล่แต่จะเจอเจอคุณหมอที่เก่งค่ะ เรื่องการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงงานใหม่ๆ แต่เป็นลักษณะหน้ากากแปลว่าซ่อนเร้นหรือเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะ การแบ่งจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์ได้ การเงินค่ะ ระมัดระวังการโดนเอารัดเอาเปรียบค่ะ ช่วงนี้แบ่งจัดสรรปันส่วน และเรื่องความรัก รักใครมีการจากลา แต่ถ้าคุณมีเกณฑ์ผ่าตัดศัลยกรรมหรือความสวยความงามขึ้น จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องดูดีๆ มีรักซ้อนหรือเปล่า มีเกณฑ์ได้รับมรดกตกเบิกเงินประกันเงินชดเชยค่ะ สุขภาพช่วงนี้ระวังหกล้มไหลลื่นระวังมีดบาดค่ะ เรื่องการงาน คุณเป็นคนชอบควบคุม control หรือกฎระเบียบข้อบังคับควบคุมเยอะมาก ได้ประสบความสำเร็จเฉลิมฉลอง เซลล์พยาประชาสัมพันธ์โบรกเกอร์นายหน้า คนที่เป็นคนกลาง หรือการรักษาพยาบาลใดๆ ไปในทิศทางที่ดีค่ะ อาหารการกินก็ดี การเงินค่ะ แบ่งจัดสรรปันส่วนดี ได้รับความเฉลิมฉลองประสบความสำเร็จ ความรักจะได้เจอเจอคนเข้ามาช่วยเหลือ แต่ระมัดระวังรักสามเศร้าต้องจบตรงนี้ก่อนแล้วคู่ของคุณจะมาค่ะ สุขภาพข้างนอกดูสดใสข้างในกล้ากลัวแก๊สแน่นท้องอืดตดลมเลยและมีพุงค่ะ ช่วงนี้งานตำแหน่งหน้าที่ดีมาก มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ และเรื่องการเงิน ช่วงนี้เงินจะได้มาจากผู้ใหญ่เช่นกัน หรือคนรักเสน่หา แต่ระวังการทะเลาะห้ามให้ใครยืมเงินค้ำประกันเล่นแชร์ เรื่องความรักมีเกณฑ์ตั้งครรภ์หรือมีความรักที่สดใสหวานแหววซาบซ่านเลย หรือคนโสดจะได้เจอเจอจากหน้าที่การงานสุขภาพปวดหัวไมเกรน ระวังไบโพล่าโรคซึมเศร้าค่ะใครสนใจจองคิวดูดวงกับอาจารย์ชัญญาโทรจองคิวกับผู้จัดการที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ใครอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพชัญญาเปิดคอร์สสอนไพ่แสงสุข วันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ มีไพ่มีตำรา มีใบประกาศนียบัตรพิธีไหว้ครูที่ถูกต้อง มีเวิร์กช็อปด้วยค่ะ และผ้าปูไพ่ถุงใส่ไพ่ ไพ่และตำราทุกอย่างครบเซต วันเสาร์เรียนทฤษฎีวันอาทิตย์เรียนปฏิบัติวันจันทร์เก็บเกี่ยวประสบการณ์เปิดร้านได้เลยนะคะ ติดต่อที่ ไลน์ แอท เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ค่ะ ติดต่อ Facebook ไอ จี TikTok หรือ ไลน์ ที่ ไลน์ แอท เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ และถ้าใครอยากจะได้แผ่นมงคลชีวิตค่ะชัญญามีแผ่นมงคลชีวิตสำหรับติดโทรศัพท์ หรือใส่กระเป๋าสตางค์ปลุกเสกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไทยนะคะ พระพิฆเนศประสบความสำเร็จ แล้วก็พระตรีมูรติเรื่องความรัก ในนี้พระแม่นางกวักและไฉสิงเอียะก็คือเรื่องการเงิน และพ่อปู่ชีวกเรื่องสุขภาพค่ะสำเร็จเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพติดคริสตัลแท้จากสวารอฟสกี้ แปด เม็ดนะคะ มีสีขาวและสีดำให้เลือกโปรโมชั่นพิเศษแผ่นละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อ สามแถมหนึ่ง เหลือแผ่นละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และที่สำคัญค่ะ ไม่ใช่กระดาษนะคะ เพราะฉีกไม่ขาดค่ะ เห็นไหมคะ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ค่ะ กลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ